แต่ก็นะเราบังคับใจใครไม่ได้อยู่แล้ว เศร้าจังเลย
พูดเหมือนกันเลยพี่ แล้วพี่อรุณก็พูดว่าเพื่อโอชิได้แต่ห้ามเสียคำนี้
จริง บางคนอ่ะคิดว่าเราไม่รู้นะ
จริงรู้นะ
เรารู้นะแล้วเราก็เสียใจนะ
เป็นตาที่สามนะ
จริง
ไม่ต้องบอกก็รู้นะ
เสียใจนะแบบ จากที่เคยชอบเราอ่ะเขาไปชอบคนอื่นแล้วแบบ
จากเราเป็นที่หนึ่งอ่ะ
จากที่เราเคยแบบเป็นที่หนึ่งอ่ะกลายเป็นว่าแบบ
มีคนมาแทนที่ที่หนึ่ง
มีคนมาแทนที่เราอ่ะ คือมันก็เสียใจมันแบบเหมือนเลิกกับแฟนอ่ะเนาะ <laughs> เหมือนแบบ คนที่รักกันมานานอ่ะเขาไม่รักเราแล้วอ่ะ
โอ้กลายเป็นแฟนเก่าแล้วอ่ะ
ใช่ ก็เลยแบบเสียใจนะ member ก็เสียใจถึงแม้ว่า
ใช่
เราจะมีหลายคนเหมือนกัน
เออ
<laughs> แต่เรารักทุกคนเท่ากัน
ใช
ใช่
่
แต่ว่าพี่อ่ะถ้าพี่เปลี่ยนคามิอ่ะแสดงว่าพี่ไม่รักหนูเท่าเดิม